สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิชชากร ปุยะติ ชื่อเล่นชื่อ POND อยู่โรงเรียนวัดราชบูรณะ ชั้นม.1 อายุ 12 ปีครับ คู่นี้เก็บเงินซื้อเองครับ เก็บประมาณ 5-6 เดือนครับ ซื้อมา 3,000 ซื้อมา 3,700แล้วพอรองเท้าเก่ามันเริ่มชำรุดแล้วครับ ยิงดีแล้วก็วิ่งดีครับ รองเท้าไม่ดีมันก็จะแข็งครับ พื้นจะแข็งแต่รองเท้าดีอาจจะนิ่มหน่อยครับ ทนกว่าครับแต่ปีที่แล้วได้แชมป์ฟุตซอลที่โรงเรียนครับ บอลฟุตซอลต้องเล่นเร็วครับ แต่ฟุตบอลต้องวิ่งหาช่องครับ มีเป้าหมายอยากจะไปทีมชาติครับ แล้วก็เล่นบอลสโมสรครับ ราชวินิตบางแก้วครับ นี่ที่บุรีรัมย์ครับ การยิงบอลครับ เพราะว่าพ่อซ้อมทุกวันให้ พ่อซ้อมให้ทุกวันเลยครับ ซ้อมการพลิกบอลแล้วก็การแปบอลแล้วก็การยิงบอลครับ แล้วก็การบังบอล แล้วก็การเลี้ยงบอลครับ แล้วก็การล็อกบอล แล้วก็การเอาบอลลงครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเขาหาช่องแล้วก็คมครับ ก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยสนับสนุนผมแล้วก็คอยสอนผมครับ ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไงครับ ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับ